บริการทุกอย่าง บริการทุกที่ บริการทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี บาล ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองสระแก้ว ได้จัดตั้งสถานีสุขภาพในชุมชน สามารถแปลผลเป็นระดับความเครียดและสุขภาพหลอดเลือดของแต่ละบุคคลได้ หากมีระดับความเครียดที่น่ากังวล สามารถขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่หรือจิตแพทย์ ใจให้ประชาชนสุขภาพดี
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ
ในนามของข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนในจังหวัดสระแก้ว ขอกราบขอบพระคุณและขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะในโอกาสที่เดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วในวันนี้
และร่วมกันกับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเมืองสระแก้ว เปิดให้บริการสถานีสุขภาพในชุมชนหรือ Health Station ที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยคลัง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเลขาธิการนายก หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยงานบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ รัฐบาลได้ดำเนินโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นหนึ่งใน สิบ โครงการของรัฐบาลที่น้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิต ความกินดีอยู่ดีสุขภาพของพสกนิกร โดยที่รัฐบาลได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการตามนโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อันจะส่งผลให้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการบริการ ลดความแออัด และระยะเวลาในการรอคอย รัฐบาลได้มอบให้กระทรวงสาธารณสุข ดำเนินการยกระดับโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้อง สามสิบหก แห่งทั่วประเทศดังนี้ การยกระดับคุณภาพการให้บริการบริการการแพทย์ปฐมภูมิ โดยยกระดับบริการดูแลผู้สูงอายุ ฟื้นฟูสภาพ และประคับประคองแบบบูรณาการ สิบเจ็ด แห่ง ยกระดับการดูแลสุขภาพชุมชน สิบห้า แห่ง การบริการการแพทย์ทุติยภูมิ โดยยกระดับบริการอุบัติเหตุฉุกเฉินและผู้ป่วยใน สี่ แห่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นหนึ่งในโครงการยกระดับการดูแลสุขภาพชุมชน เพื่อพัฒนางานด้านการยกระดับคุณภาพการให้การบริการ และเข้าถึงการให้บริการด้านสาธารณสุข ลดความแออัด ลดระยะในการรอคอยเข้ามาให้การบริการกับประชาชน รวมถึงมีสถานที่ที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ผมขอเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะ เพื่อรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ สนับสนุนการดำเนินงาน Smart พี ซี ซี ในวัน สาม สอง หนึ่ง ขอขอบคุณท่านนายก ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่
จุดแรกจะเป็น จุดแรกจะเป็น
สื่อการให้บริการของ Smart พี ซี ซี ของเราค่ะ
ค่ะมันสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาของคนไข้ได้ แล้วก็จะดึงข้อมูลของคนไข้อะค่ะจากระบบสารสนเทศ
ไปไปด้วยแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเครื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องวัดทั้งความเครียดแล้วก็ สภาวะของหลอดเลือดนะคะความเครียดเนี่ยก็จะดูจากการทำงานของประสาทอัตโนมัติของร่างกายว่าทำงานสมดุลกันไหมนะคะเป็นระบบหนีกับสู้เนี่ยค่ะถ้าทำงาน สมดุลกันเนี่ยก็แสดงว่าระดับความเครียดเนี่ยอยู่ในระดับที่คงที่นะคะเปลี่ยนไปเนี่ยก็อาจจะแสดงถึงว่ามีความเครียดด้านต่างๆนะคะอาจจะต้องมาประเมินซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะถึงเรื่อง ความแข็งแรงของหลอดเลือดว่ามีความเสี่ยงเรื่องของหลอดเลือดต่างๆอย่างเช่นเส้นเลือดหัวใจตีบตันอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
บอกบอกว่าหนึ่งนาทีนี้สามนาทีแล้วเนี่ย
รอท่านนายกมาถ่าย TikTok หน่อยแล้วนะคะ
คือเป็นเครื่อง วัดแรงดันลูกตานะครับ กับวัดจอประสาทตาโดยใช้ เอ ไอ นะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ในการคัดกรองผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ก็จะสามารถรู้ว่าระดับความรุนแรงของเบาหวานนั้นเป็นยังไงโดยที่ยังไม่ต้องใช้คน นะครับเพื่อคัดกรองเบื้องต้นก่อนเพราะว่าจำนวนเบาหวานมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องก็จะช่วยลดภาระงาน
ครับวันนี้มีอะไรให้ช่วยบ้างครับมีอาการอะไรบ้าง เอ่อคิดว่าที่ความดันสูงเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นจากอะไรครับ เครียดนะครับ
ให้นายกภาพถ่าย
รัฐมนตรีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วท่านสรวงศ์เทียนทองที่เคารพครับกับผมนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ครับรองผู้ว่าราชการตรี อย่างสูงที่ได้กรุณาเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการในจังหวัดสระแก้วในวันนี้นะครับแล้วก็พฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีข้อราชการที่ท่านได้สั่งการไว้แล้วก็ตอนนี้มีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะครับขออนุญาตดีและคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้มติเห็นชอบแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการจัดตั้งครับซึ่งคิดว่าน่าจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ
แดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนค่ะจากที่ท่านนายกได้ลงพื้นที่ ตรวจราชการในจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะค่ะหลังจากนั้นจำกัดยุวกรสุภพันธ์เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะระยะเวลาการก่อสร้างตามกำหนดในสัญญาคือ หกร้อย วัน ก็จะครบบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยเริ่มการทำงานวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยค่ะผู้รับจ้างได้ใช้เวลาในการทำงานไปแล้วทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด วันคงเหลือระยะเวลาในการทำงานอีก สามร้อย ตอนนี้ค่ะด่านได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับทางผู้รับจ้างอย่างใกล้ชิดนะคะก็คือมี